เมื่อวันที่ 16 มิถุนายน ดร.สุเทพ ชิตวงษ์ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิดงาน EEC JOB EXPO 2023 โดยมีนายสิบหมื่นชัย โพธิสินธุ์ รองอธิบดีกรมจัดหางาน เป็นผู้กล่าวรายงาน และนายนิติ วิวัฒน์วานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เป็นผู้กล่าวให้การต้อนรับ ซึ่งมีหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และประชาชนเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลศรีราชา จังหวัดชลบุรี โดยกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 16-17 มิถุนายน 2566 เพื่อส่งเสริมการมีงานทำของประชาชน ในการสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ ให้ประชาชนได้มีงานทำ โดยมีตำแหน่งงานว่างกว่า 12,000 อัตรา สามารถบรรจุงานได้ทันทีจำนวน 2,400 อัตรา และรับสมัครงานเพื่อไปทำงานต่างประเทศอีกกว่า 2,000 อัตรา ภายในงานเป็นการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ ให้พร้อมรับมือกับอุตสาหกรรม S-curve และ New Curve โดยแบ่งเป็น 6 กิจกรรมหลักๆ คือกิจกรรมนิทรรศการเทิดพระเกียรติ ศาสตร์แห่งพระราชา กิจกรรมรวมใจสร้างงาน พัฒนาอาชีพ กิจกรรมรับสมัครงาน หาคนที่ใช่ ได้งานที่ชอบ กิจกรรมการเปิดนิทรรศการ การเปิดโลกอาชีพ EEC กิจกรรมการเสวนาจากวิทยากรที่มีชื่อเสียง และเชี่ยวชาญในด้านเทคโนโลยีสมัยใหม่ ยานยนต์สมัยใหม่ โลกอาชีพในอนาคต และการแข่งขันหุ่นยนต์เคลื่อนที่อัตโนมัติ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้นักเรียน นักศึกษา และประชาชนทั่วไป ได้แสดงความสามารถทางด้านทักษะนวัตกรรมด้านเทคโนโลยี ที่รองรับการขับเคลื่อนการทำงานอุตสาหกรรมในอนาคต ทั้งนี้ในปัจจุบันจังหวัดชลบุรีมีประชากรประมาณ 1,652,015 คน ประชากรแฝงประมาณ 1,500,000 คน ซึ่งส่วนหนึ่งเป็นผู้โยกย้ายเข้ามาทำงานในภาคอุตสาหกรรมต่างๆ ที่ขยายตัวอย่างต่อเนื่อง โดยมีประชากรวัยแรงงานที่มีอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไปในจังหวัดชลบุรีจำนวนทั้งสิ้น 169,285 คน และจำนวน 9,409 คน คือผู้ที่ไม่อยู่ในระบบการจ้างงาน อาทิกำลังว่างงาน หรืออยู่ในช่วงรอที่จะทำงาน
ถามได้ค่ะ ว่าในการกรอกข้อมูลเลือกตำแหน่งงานก่อนกรอกรายละเอียดให้ครบแล้วก็หย่อนใบสมัครลงไปที่พูดผิดหย่อนเรซูเม่ลงไปได้เนาะ
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.